เรื่องจริงผ่านจอ
เกิดเหตุไม่คาดคิดกับเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังกดน้ำดื่ม จู่ๆก็ล้มลงหมดสติโดยไม่มีใครทราบสาเหตุนะครับ ทางโรงเรียนก็นำส่งโรงพยาบาลทันที แต่ก็ไม่สามารถยื้อลมหายใจของเด็กนักเรียนคนนี้เอาไว้ได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องจบชีวิตลงแบบนี้ ไปติดตามอุทาหรณ์เรื่องจริง เรื่องนี้เลยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Hilux Vigo Champ ซี เอ็น จี เครือธนาคารกสิกรไทย นี่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวในจังหวัดลำปาง ที่ต้องสูญเสียลูกชายวัย เจ็ด ปี ขณะน้องเบ้นกำลังเรียนอยู่ที่ชั้นประถมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ทุกคนยังทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และไม่รู้จะโทษใคร เมื่อหลายฝ่ายมองว่านี่คืออุบัติเหตุที่เกิดจากจุดเล็กๆ ที่ไม่มีใครคาดคิดจนเป็นที่มาของศพแล้วศพเล่าที่ต้องมาสังเวยชีวิตอย่างไม่รู้จบ
แล้วจะนานแค่ไหนก็บอกฮู้เนาะออกไปกินน้ำแล้วก็พอดีครูกับใจนักเด็กนักเรียนทำคนหนึ่งว่าไปไปบอกเพื่อนคนมามาขอว่าคอมเสียเนี่ยพอดีเด็กคนนั้นไปหันน้องเบนเนี่ยนอนตกลงอยู่หั่นแล้ว
เหตุเกิดขึ้นในโรงเรียนขณะที่น้องเบ้นกำลังกดน้ำดื่มอยู่ กลับถูกกระแสไฟฟ้าจากเครื่องทำน้ำเย็นดูดร่างทำให้น้องเบ้นต้องจบชีวิตลง
ตรงไปของรถไฟฟ้าทั้งนั้นแบบ ไม่เป็นไรท่านท่านก็เสนอที่แต่
ปลอดภัยมันน้อยไปหน่อยเนาะจริงๆเอาสวิตช์ควบคุมตัวแต่แต่ละอย่างเนี่ยมันน่าจะอยู่ในที่ร่มมากกว่านี้ ครับ อันนี้มันไปอยู่ในที่ร่มจำกัดไปหน่อย แล้วเวลาฝนตกมันจะชื้น ไม้ที่เขารองไว้มันจะชื้นมันก็มีสิทธิ์นะครับในการที่ว่าไฟมันจะรั่วลงได้
นี่คือสภาพที่ตั้งเครื่องทำน้ำเย็นที่เกิดเหตุในครั้งนั้น หลังเกิดเหตุเมื่อเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้เข้ามาตรวจสอบ ก็พบสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องสลดใจในครั้งนี้ คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ถึงมีอันตรายสูง และฆ่าชีวิตคนมานับไม่ถ้วนแล้ว หากคุณต้องดูแลเครื่องกดน้ำประเภทนี้ เพื่อความปลอดภัยเบื้องต้น ควรตรวจเช็คการทำงานด้วยไขควงวัดไฟ มาสัมผัสที่ตัวเครื่อง เพื่อวัดกระแสไฟว่ามีไฟรั่วไหลจากเครื่องไฟฟ้านั้นหรือไม่ นอกจากนี้แล้วผู้เชี่ยวชาญยังมีคำแนะนำดีๆมาบอกกล่าวอีกด้วยนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อยู่ในลักษณะของการบำรุงรักษาเป็นแกนอันดับแรก อันที่สองคือตำแหน่งติดตั้งให้อยู่ในที่แห้งเสมอ แล้วก็เลือกใช้หัวที่ไม่ใช่หัวสแตนเลสนะอันดับที่ง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนของทางเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องลึกเข้าไปเนี่ยก็คงต้องให้ผู้ที่เป็นเขาผู้เชี่ยวชาญหรือช่างเนี่ยนะเข้าไปไปดู อย่างน้อยตู้ก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับถึงจะไม่มีอาการอะไรก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ควรจะดูสำรวจในเรื่องของตัวชิ้นส่วนต่างๆนะครับ
เหตุการณ์อุทาหรณ์ครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเพียงจุดเล็กๆแต่ทุกคนก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลเพื่อความปลอดภัย มิฉะนั้นเหยื่อรายต่อไปอาจเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ครับ
การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับต้องหมั่นตรวจเช็คสายไฟและอุปกรณ์ต่างๆให้ดีนะครับและถ้าหากไม่มีความชำนาญหรือไม่มีทักษะก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทักษะด้านไฟฟ้าเข้ามาตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนรอบข้างครับ
เรื่องจริงผ่านจอ